ครับผมสวัสดีครับผมยามเย็นเย็นวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ครับผมวันนี้กลับมาจากเที่ยวพัทยาครับผมพาจากลูกชายไปเที่ยวพัทยากลับมา ก็คิดถึงสวนครับผมมาถึงก็มาสวนเลยครับผม ฝนตกมาดูความเปลี่ยนแปลงของสวนนะครับผมตอนนี้ นี่ต้นทุเรียนที่ได้ทำการปลูกไว้ ก็โอกาสรอด ถึง 90% แล้วครับเนี่ยไม่ตาย ตอนนี้ปลูกไปแล้ว200ต้นตายไปแล้ว4ต้นครับผม ต่อไปอนาคต ใครมาสวนของอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยครับผม มีทุเรียนติดไม้ติดมือไปแท้ๆครับผมเนี่ยใครกดติดตามช่องเนี่ย นู่นก็เป็นบริเวณภายสวน ภายสวนฝั่งนี้ก็ ไอ้ตรงนี้ที่ลอยเลี้ยงปลาหมอชุมพรขาดทุนเนาะตรงนี้เนาะ เอาน้ำเต็มแล้วเนี่ยครับผมน้ำเต็มก็ โครงการก็จะเอาลูกกบมาปล่อย นี่จะเลี้ยงกบเลี้ยงแมงดานาครับผมนี่จะ ใช้วิธีการกั้น ผาแยงเขียวมัน อันนู้นก็บริเวณพืชผักก็ต้นมะนาวก็อุดมสมบูรณ์ครับผมที่สวน มะม่วงหาวมะนาวโหดก็โดกครับผมยาชูกำลังชั้นดีเลยเด้อนุ่นเด้อ เอาเดี๋ยวเดินพาชมสวนทั่วสวนหน่อยวันนี้เด้อ อ่ะเดินดูตามกันไปเรื่อยๆว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆที่สวนบ้าง เดินมาถึงฝั่งนี้ก็ ต้นสะเดาที่ลอยทาบไว้ประมาณ3 เดือนครับดูต้นเด้อเดี๋ยวต้นขนาดนั้นนะทาบกิ่งนะครับเนี่ยอ้าวอันนี้เป็นไรเนาะเนี่ย โอ้พายุมามะขามเทศหวานกิ่งฉีกเลยครับเนี่ย โอ้กำลังงามตัวด้วยกำลังจะเป็นหน่วยปีนี้เป็นฟักปีนี้นะครับเนี่ย ฉีกแล้วครับผมมันงามเกินมันใหญ่ สงสัยลอยลมแรงครับผมเนี่ยฝนตกลมแรง หักแล้วโอ้ถ้านั่นก็ได้ฝากพี่น้อง FC นะ FC มาหาที่สวนบ่อยครับผมช่วงนี้ คนไหนอยากมาดูสวนมาเด้อครับผมเนี่ย มาดูโลดครับผม อยากมาชมสวนทำตามแนวทางเนาะต้นน้อยโนง เพชรปากช่องก็ใหญ่ลูกดกอันนี้ก็เป็นมะนาว วันนั้นมาจากFC มาจากแถวในเมืองเนาะ โอ้ได้ของฝากไปให้หลายอยู่มะนาวโอ้ได้ไปทุกอย่างเลยครับผมฝากไปเต็มเลยเนี่ยก็เป็น สะเดาทาบกิ่งเนี่ย3 เดือน 3 เดือนเด้ครับนี่เดือน3 เดือนเอา3 เดือนก็กว่าอ่ะ นี่ กอหายแล้วนี่จะรัดกอดหายเลยครับนี่ เทคนิคการทาบเหมือนเดิมเรื่องการทาบกิ่ง นู่นบริเวณสวนฝั่งนู่นก็ มะม่วงมะโอ้มีทุกอย่างแล้วครับเนี่ย นี่ฝรั่ง ไล่เม็ด ดกครับเนี่ย นี่แค่ต้นเดียวนี่เห็นลูกอลูกนี่พร้อมขายแล้วนะเดี๋ยวแกะก็ได้เนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูได้ตัวนี้ โอ้เนี่ยครับผมนี่ โลละ20 บาท ครับถามว่าหนอนไม่เจาะเด้อฝรั่งเนี่ยฝรั่งสวนฉันหนอนไม่เจาะ หนอนไม่ค่อยชอบอยู่ เพราะว่าเจ้าของ จิตใจดีหนอนก็เลยไม่ค่อยชอบมาอยู่ครับผมพวกหนอนพวกแมงเนี่ยก็เป็นลำไย ถ้าใครกดติดตามช่องนี้ก็ได้แต่ความรู้เลยเด้อครับผม บางครั้งรีวิวเรื่องงานก็อาจจะพูดกระโชกโคกฮากมั่ง มันเป็นสไตล์ครับผมการทำธุรกิจมันต้องมีสไตล์ สไตล์ของผมจริงๆเป็นคนน่ารักครับผมคบได้แน่นอนไม่ต้องกลัว ใจถึงพึ่งได้ 100% ครับผม กินจน ประเภทว่าไปไหนครับผมนี่ไม่ต้องกลัวครับ เอาจนหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วยังค่อยกลับบ้านครับผมบาทเดียวไม่เหลือนะครับ นี่ก็เป็นมะขาม ฟักละโลเดี๋ยวเป็นฟักได้ปีนี้ ก็จะได้เก็บขายเก็บกินก็พอได้เลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ครับผมอยู่บ้านอยู่สวนเนี่ยก็ มาดัน วันก่อนก็มา เก็บไป 7-8 หน่วยก็ แต่ลำไปแม่นึงว่าไปเลยนะครับอันนี้ มาดัน นี่ก็เป็นลูกแล้วนี่แต่ไม่กล้าเลิกเนาะแต่มันเยอะมันชอบอยู่กับต้นมะดัน นี่บ่อฟางข้างหลังนะครับผม ฝนมาพายุมาน้ำเต็มแล้วเขานี่เดี๋ยวก็ ปลามาปล่อยแล้วเด้ครับนี่ปล่อยออกมาขยายพันธุ์มากเลยนี่ เดี๋ยวใครมาเด้อนี่รับประกันเลย ตกปลาฟรีย่างฟรีกินฟรีให้ห่อกลับบ้านพร้อมคนไหนมาดูสวนนี่ครับผมคนไหนเป็น FC ของฉันนี่ มาเลย ครับผมมาเลยเด้อครับผมไม่ต้องเอาน้ำหอน้ำพริกมานะผมตามไม่เรียบร้อยเนี่ย บ่อปลาเนี่ยครับผมนี่อนาคตก็ เดี๋ยวจะปล่อยปลาเพิ่มลงไปอีกเพราะว่ามีน้ำแหละเขาเนี่ยผมไม่กลัวแล้วเขาเนี่ย มันมีน้ำเลี้ยงบ่อแล้วเงี้ยผมก็มีบาดาลลูกตรงนู้น เดี๋ยวพอหน้าฝนหายผมก็เอาบาดาลเลี้ยงอีก บ่อผมน้ำไม่ขาดผมก็ มาวันนี้เห็นน้ำเต็มบ่อชื่นใจแท้เนาะ นี่กระท่อมน้อยซื้อมายกไว้นี่ มานอนทีเดียวอยู่เลยเด้อนี่กระท่อมน้อยคอยรักนี่ มาไว้ยามเมากึมๆก็มานี่แหละครับผมหนีเมียมาคุยโทรศัพท์ก็ลูกค้า มาเปิดเพลงฟังนอนฟังอยู่นี่ก็บ่อปลา นี่ก็ปลาใหญ่เลยเด้นี่นะครับผม นี่ก็ใหญ่ขนาดนี้อีกสัก2 เดือนก็รอต้อนรับ ขโมยแล้วครับผมนี่ ไม่มีคนเฝ้าเนาะเขาก็มาเอาไปหลายแล้วครับนี่ โอ้แต่ครับอย่าเพิ่งมาเอามันเด้อครับมันยังน้อยอยู่ให้ใหญ่ๆหน่อยมาเอาไม่ว่าดอกเนาะ ตัวนี้ยังมาปลาทับทิมนะครับเนี่ย วายเต็มอยู่นั่นก็กระท่อม ไว้ต้อนรับ FC เด้อนู่นนะครับอย่าว่า มายกวางไว้เฉยนะไว้ต้อนรับ FC เดี๋ยวพาเดินมาชมฝั่งนี่ เดี๋ยวคลิปหลังนี่กำลังสั่งโดรนครับผมสำหรับใครไป FC นี่เดี๋ยวได้เห็นจากมุมสูงเด้อสวยเด้อสวนผมจะทำให้ลงตัวกว่านี้อีก มะพร้าวก็โตเลยนี่ครับผม ตาลายจากนิด นี่ก็เป็นมะนาวทาบใต้ต้น ส้มโอไว้ติดแล้วเนี่ยครับอยู่แต่จะออกหน่วยเลยเด้นี่ เอา นี่ครับผมบรรยากาศรอบสวนเอาทาบผักหวานเล่นๆก็ต้นพุทราต้นชมพู่ยังติดเนาะ จิตใจเราดีเราทำอะไรก็ต้องดีแน่นอนครับผมรับประกันเลย ถ้าจิตใจเราไม่ดีทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ดีหรอกเชื่อฉัน จิตใจเราดีนี่ต้นไม้ยังเข้าใจเนี่ย ทาบเล่นๆก็เป็นหน่วยเต็มอยู่นี่ครับนี่มหาชนกนี่ ทาบเล่นๆครับผมของมันนี่ทำเล่นๆทั้งนั้นเลยนะ มือเย็นก็อะไรก็เย็นไปเมิดครับผม ก็เหมือนเดิมเด้อใครกดติดตามช่องฉันก็มีเมียให้เมียรัก มีผัวให้ผัวหลงซื้อหวยให้ถูกหวยครับผม ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะใครกดติดตามช่องนี้มีแต่ความจริงใจให้ครับผม พูดอาจจะไม่ค่อยเข้าหูคนอื่น หวานไม่เป็นครับผม ไม่มีรุ่นปากหวานก้นเปรี้ยวเด้อถ้าฉันนี่ชอบคือชอบเลยไม่ชอบคือไม่ชอบเลย ดีว่าดีไม่ดีว่าไม่ดีเลยแหละ หมดยุคปากหวานก้นเปรี้ยวเลยเด้อครับผมเนี่ย หันหน้าคุยกันคุยกันตรงๆเลยชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ อยู่กันได้ก็อยู่ไม่อยู่กันไม่ได้ก็แล้วไปก็แค่นั้นแหละครับผมเนี่ยไม่มีอะไรมากมาย คนโคราชใจถึงพึ่งได้อยู่แล้ว สวัสดีครับ